บ่าวโบเองจะแล่นลงไปมุมนี้พี่น้องมุมนี้มุมนี้โอ้โหมุมนี้มุมนี้ ป๊าดมายามใดพี่น้องเอ๋ยนะก็รู้สึกได้สัมผัสได้ถึงความ ตื่นเต้นและความอลังการของทางด่วนแห่งนี้เนาะพี่น้องเนาะเป็นเสาที่ยกระดับสูงขึ้นไปนะฮะ โอ้โห ท่านผู้ชมเอ๋ยนะฮะ ก่อนหน้าที่บาวโบเคยผ่านนะฮะทางด่วนมอเตอร์เวย์ เอ็ม แปดสิบสอง นะฮะบางขุนเทียนบ้านแพ้ว เบิ่งจักคล้ายๆกันเนาะพี่น้องต่างกันแต่ว่าภูเขาพี่น้องเอ๋ยนะภูเขาพี่น้องครับพี่น้องครับสำบายดีสวัสดีครับพี่น้องครับบาวโบโซล่าเสียงแคนลาวท่านผู้ชมเอ๋ยนะฮะสวัสดีนะฮะตอนเช้าๆนะฮะเวลาแปดโมงเช้านะฮะก่อนเก้านาฬิกาของวันที่สามสิบมีนาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดหลังจากที่ว่านี้บาวโบไปถ่ายคลิปอยู่ที่กรุงเทพนะฮะตึกนะฮะ King Power มหานครนะฮะวันนี้อยู่ที่ พี่น้องเอ๋ยนะฮะเขตพื้นที่ของจังหวัดนครราชสีมาครับพี่น้องครับคือจังฝนสิตกคือจังฝนสิตกเด้ บรรยากาศต้อนรับสงกรานต์เนาะพี่น้องเนาะใกล้จะสงกรานต์แล้วนะฮะนี่คือบรรยากาศแบบว่าสดๆเลยครับพี่น้องครับเสาที่อ่า รับฐานนะของถนนที่ลอยฟ้าเนาะพี่น้องเนาะมอเตอร์เวย์ เอ็ม หก นั่นเองนะฮะบางปะอินไปนครราชสีมานะฮะหรือว่าบางปะอิน หนองคายพี่น้องพี่น้องครับ บาวโบเองก็ถือว่าได้เบิ่งตามคลิปวิดีโอเนาะตามข้อมูลที่เพิ่นได้เกริ่นไปก่อนหน้ามื้อนี้และกะมื้อนี้บ่แม่นมื้อหน้าเด้อมื้อนี้แหละพี่น้องเอ้ยนะฮะคลิปเก่าเนาะพี่น้องเนาะคลิปเหมือนจะถ่ายแต่มองเก่าๆมองเก่าๆพี่น้องเอ้ยนะฮะว่าจะบ่ถ่ายคลิปเลยเด้ว่าจะบ่ถ่ายคลิปเลยเด้อดบ่ได้อีหลีพี่น้องอดบ่ได้อีหลีนะบ่เชื่อก็ลองมาเบิ่งเด้อบ่เชื่อก็ลองมาเบิ่งท่านผู้ชมนะฮะท่านใดที่ผ่านถนนเส้นนี้ ท่านผู้ชมท่านใดที่ใส่ถนนเส้นนี้กลับบ้านสงกรานต์เนี่ย เตรียมตัวเด้อพี่น้องเด้อนี่ฮะฮอดบ้านฮอดซองนะฮะอีกอาทิตย์หน้าเนาะพี่น้องเนาะนับถอยหลังแล้วสงกรานต์ไปยามพี่ยามน้องยามพ่อพ่อยามแม่แม่ <laughs> พ่อเฒ่าแม่เฒ่าลูกหลานที่อยู่คล้องคอยอยู่ถ่าต่างจังหวัดเด้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะเส้นทางนี้มุ่งหน้าออกไปภาคอีสานของประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะโคราชหรือว่านครราชสีมานะฮะไป ขอนแก่นนะครับอุดรหนองคายโอ้พี่น้องเอ๋ยนะฝนตกฝนตกพี่น้องฝนตก ป๊าดวันนี้ถ่ายคลิปฝนตกพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดนครราชสีมาครับพี่น้องครับ ท้องฟ้ามืดครึ้มนะฮะ ท่านผู้ชมเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนะฮะบรรยากาศแบบนี้บรรยากาศแบบนี้โอ้ยสงกรานต์มวลหลายสงกรานต์มวลหลายนะฮะประเพณีสงกรานต์ไทยนะฮะฝั่งลาวก็มีพนาบุญปีใหม่ลาวก็มีเด้อพี่น้องเด้อนะฮะ เริ่มแต่วันที่สิบสี่อยู่แล้วพี่น้องเอ๋ยเมษายนนะฮะ บาวโบเองก็ถือว่าจะเดินทางกลับบ้านฝั่งลาววันที่สิบห้า สิบหกเด้อไปขอพรจากพ่อแม่ น้องนุ่งลูกหลานที่คล้องคอยอยู่ทางบ้านนะฮะนี่นะฮะมื้อนี้ก็ถือว่าจะมาโชว์อีกแล้วพี่น้องเอ๋ยนะฮะแผ่นดินไหวเนาะพี่น้องเนาะซึ่งมีจุดศูนย์กลางอยู่ที่ประเทศเมียนมาเนาะพี่น้องเนาะได้รับผลกระทบมาฮอดกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมื้อนี้บาวโบจะมาโชว์อุ้ยพี่น้องเอ๋ยนะฝนตกเปียกชื้นนะฮะจะมาโชว์นะฮะโครงสร้างที่ประเทศไทยทำรองรับแผ่นดินไหวเนาะพี่น้องเนาะบ่แม่นว่าทำรองรับแผ่นดินไหวคือแบบว่าถ้ามีเหตุการณ์แผ่นดินไหวเพิ่นก็สามารถยืนคงทนได้เนาะพี่น้องเนาะโดยที่ถนนบ่เสียหายโอ้ยฝนตกพี่น้องเอ้ยฝนตกมื้อนี้ <laughs> อยู่ที่สี่คิ้วนะเขื่อนลำตะคองฝนตกอย่างหนักเลยพี่น้องเอ้ยเนี่ยแต่ว่าตอนนี้บาวโบก็ถือว่าอยู่บนใต้ทางด่วนนะฮะทางด่วนมอเตอร์เวย์ เอ็ม หก ก็ถือได้ว่าฝนกับบ่แห้งบันไดเนาะแต่ว่าถ้าออกนอกไปฝนแห้งแน่นอนนะฮะว้าวพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยเนี่ยสดชื่นเด้สดชื่นเด้บรรยากาศแบบนี้ท่านไหนที่เดินทางมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะรับรู้ได้แน่นอนรับรู้ได้แน่นอนนะฮะนี่แหละประเทศไทยนี่แหละคือไทยแลนด์ความเจริญที่บอกไว้เลยว่าต่างจังหวัดของเมืองไทยก็สามารถสัมผัสได้นะสัมผัสได้ยังไงนี่ถนนหนทางถนนหนทางดีการเป็นอยู่ของผู้คนก็ดีเนาะพี่น้องเนาะนะฮะการค้าขายก็ดีผู้คนก็มีเงินนะฮะมาเสียภาษีนะมาเสียภาษีให้กับรัฐบาลบางท่านก็บอกว่านะฮะมือหมู่ว่าบ่ถามมือก่อนว่าโอ้ยประเทศไทยเพิ่นสร้างหลายขนาดนี้เพิ่นเอาเงินมาแต่ไสสร้างพร้อมกันสร้างพร้อมกันว่าซั่นนะโอ้แล้วแบบนี้เงินภาษีที่มันเก็บมาได้บ่หมดเป็นจักเทื่อบ่ว่าบ่หมดเป็นจักเทื่อบ่ว่าซั่นนะฮะนี่พี่น้องเอ๋ยนะฮะประเทศไทยเพิ่นต่อยอดเด้เพิ่นต่อยอดเด้นะครับบ่แม่นว่าใส่เงินไปแล้วเงินจะสูญเปล่าเนี่ยใส่ไปแล้วก็เกิดดอกออกผลนะฮะเกิดมูลค่าขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละอ่าที่เพิ่นบอกว่าผู้บริหารดีนะหรือว่าผู้บริหารต่างกันผลงานย่อมแตกต่างกันโอ้โหพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยมุมนี้ป๊าดฝนตกเนาะพี่น้องเนาะฝนแรกของปีบ่เนาะฝนแรกของปีบ่เนาะพี่น้องเอ๋ยนะฮะเบิ่งเอาตีและเสาพี่น้องเอ๋ยนะเสาใหญ่โตละโหทานนะฮะคือจังลุดเข้ามาในโลกอีกใบหนึ่งพี่น้องเอ๋ยนะนี่ประเทศไทยนะฮะพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาครับพี่น้องครับหรือว่าโคราชนั่นเองบ่าวเองจะแล่นลงไปมุมนี้พี่น้องมุมนี้มุมนี้โอ้โหมุมนี้มุมนี้ป๊าดมายามใดพี่น้องเอ๋ยนะก็รู้สึกได้สัมผัสได้ถึงความตื่นเต้นและความอลังการของทางด่วนแห่งนี้เนาะพี่น้องเนาะเป็นเสาที่ยกระดับสูงขึ้นไปนะฮะโอ้โห ท่านผู้ชมเอ๋ยนะฮะก่อนหน้าที่บาวโบเคยผ่านนะฮะทางด่วนมอเตอร์เวย์ เอ็ม แปดสิบสอง นะฮะบางขุนเทียนบ้านแพ้ว เบิ่งจักคล้ายๆกันเนาะพี่น้องต่างกันแต่ว่าภูเขาพี่น้องเอ๋ยนะภูเขาเนี่ยกับธรรมชาติเนี่ยส่วนบางขุนเทียนบ้านแพ้ว ถนนพระรามสองหมายเลขสามสิบห้าจะเป็นบ้านและอาคารเนาะพี่น้องเนาะที่ ตั้งอยู่สองฝากฝั่งถนนของประเทศไทยนะครับ นี่เลยครับพี่น้องนี่เลยฝนตกฝนตกสดชื่นเด้สดชื่นเด้พี่น้องเอ๋ยนะฮะ สดชื่นแห้งสดชื่นแห้ง อยากให้ท่านผู้ชมเดี๋ยวมาเห็นน้ำบาวโบคือจังบาวโบเห็นหน้าตอนนี้ พี่น้องเอ๋ยป้าโถ เอาบรรยากาศฝนตกเนาะพี่น้องเนาะมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้รับชมนะฮะมื้อนี้ถือว่าท่านผู้ชมก็เป็นวันหยุดนะวันอาทิตย์ของ อ่า ของหลายๆท่านนะฮะวันหยุดของหลายๆท่านเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ถือว่าได้เห็นนะฮะ การเดินทางของบาวโบนะฮะมื้อนี้เป้าหมายและปลายทางจะไปทางเมืองพ้นเด้อขอนแก่นนะฮะแล้วจะงงกลับมาที่เสิงสางนครราชสีมานั่นเอง นี่พี่น้องเห็นบ่เห็นบ่ โอ้โห ถนนลอยฟ้าด้านบนนะฮะก่อนหน้าที่บาวโบเคยไปกับเก็บภาพบรรยากาศ ลอยฟ้าให้พี่น้องได้เบิ่งนะฮะมื้อนี้ได้เห็นด้านล่างนะฮะเป็นจังไดพี่น้องเป็นจังไดมักบ่มักบ่ ถามมักอะไรอย่าลืมเด้อพี่น้องเอ้ยนะสนับสนุนบาวโบโดยการบ่กดข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โหฝนตกฝนตกพี่น้องเอ้ยฝนตกอย่างแห้งได้เลยเนี่ย โอ้ยเดินทางไปน้ำบาวโบท่ามกลางสายฝนเนาะพี่น้องเนาะ ขับรถด้วยความระมัดระวังกันแล้วกันท่านผู้ชมครับ โอ้โหฝนตกฝนตก <laughs> บรรยากาศสดชื่นพี่น้องบรรยากาศสดชื่นโอ้ หอดฤดูเฮ็ดนาแล้วเด้อหอดฤดูเฮ็ดนาแล้วเด้อ ทางภาคอีสานของเมืองไทย เตรียมไถนาแล้วไปเตรียมไถนาแล้วไป ว้าวที่นี่ประเทศไทยที่นี่ไทยแลนด์ตอนนี้บาวโบอยู่ที่กมที่แปดสิบสี่ของถนนหมายเลขสองถนนมิตรภาพนะฮะไปสิ้นสุดอยู่ที่ ด่านพรมแดนนะฮะไทยลาวนะฮะที่ ถนนมิตรภาพนะฮะ สะพานมิตรภาพไทยลาวหนองคาย ท้องฟ้ามืดครึ้มมืดครึ้มไม่ต้องฝนตกอาจจะไม่มีแสงปานใดเนี่ยแต่บาวโบเองก็ถือว่าเดินทางไปสดชื่นมันนี่สดชื่นเนี่ยสดชื่นครับท่ามกลางสายฝนนะครับด้านซ้ายมือจะเป็นจุดชมวิวด้วยอาจจะมองเห็นสกายวอล์กนะฮะจะไปยืนตรงสกายวอล์กที่มองไปเห็น เส้นทางรถไฟเนาะพี่น้องฝั่งตรงข้ามเขื่อนลำตะคองนั่นเอง สงกรานต์ในบางท่านก็อาจจะใส่มอเตอร์เวย์ เอ็ม แปดสิบสอง นะฮะแต่ว่าอาจจะไว้ลงมาด้านล่างนะท่านผู้ชมนะ สวัสดีทักทายทุกท่านน้ำเด้อวันอาทิตย์นะฮะวันอาทิตย์วันหยุดของหลายๆท่านนะฮะบ่าวเองเดินทางไป บ่าวเอาภาพยังไม่เบิ่งเนาะเอาภาพยังไม่เบิ่งนะภาพฝนตกว่าซั่นนะฮะ เอ้ยมื้อนี้ฝนตกนะฮะโคราชโคราช ตกทั่วภาคอีสานเลยบ่เนาะมื้อนี้ ชุ่มฉ่ำดีพี่น้องเอ้ยนะเป็นนิมิตหมายที่ดี ท่ามกลางสายฝนที่โปรยปรายเนาะพี่น้องเนาะ ฝนแห่งความชุ่มฉ่ำนะฮะ เอ้ย สิปิดคลิปก็ถือว่าอยากให้พี่น้องได้เห็นฝนตกนะฮะ ไม่บ่าวโบบ่เคยเห็นฝนตกบ่ว่าซั่นนะฮะโอ้ยพี่น้องเอ้ยนะ ก็ถือว่าปีหนึ่งก็หมุนเวียนไปนะฮะมื้อนี้ก็ถือว่าฝนก็ทิ้งห่างหลายเดือนนะฮะ อากาศร้อนอบอ้าว มื้อนี้ได้เห็นสายฝนท่ามกลางสายฝนที่โปรยปรายลงมาอยากให้พี่น้องได้เห็นนำความชุ่มชื้นนะฮะความร่มเย็นเนาะพี่น้องเนาะ ป้าโธนี่ฮะ ทางด่วนนี้สามารถเป็นหลังคาน้ำได้น้ำเด้อได้น้ำเด้อพี่น้องเอ๋ย ตอนนี้บ้านผมเองอยู่ที่นะฮะเขื่อนลำตะคองนะสีคิ้วนะฮะบนถนนหมายเลขสองถนนมิตรภาพนะฮะมุ่งหน้าไปนครราชสีมาพี่น้องเอ๋ยนะฮะ เก็บภาพบรรยากาศอยากจะโชว์ให้พี่น้องเห็นนะฮะถึงความอลังการของทางด่วนลอยฟ้านะฮะเชื่อได้ว่าท่านผู้ชมอาจจะยังตื่นตระหนกอยู่เนาะพี่น้องเนาะ กับเหตุการณ์แผ่นดินไหวนะที่เกิดขึ้นนะฮะ ช่วงเมื่อวันที่ยี่สิบแปดนะฮะ มีนาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะเวลา สิบสามนาฬิกา อ่า เก้านาทีเนาะพี่น้องเนาะกาใช้เวลาบ่ถึงสามนาทีเลยพี่น้องเอ้ยนะของแผ่นดินที่มีการสั่นไหวเนาะพี่น้องเนาะเชื่อได้ว่ากรุงเทพมีตึกที่สูงใหญ่บาบูไปโชว์ให้พี่น้องในเบื้องแล้วเนี่ยยังคือเก่าเนี่ยยังอยู่แบบเหมือนเดิมเนี่ยตึกคิงพาวเวอร์มหานครที่บาบูไปตรง ถนนนราธิวาสนะเขตบางรักของกรุงเทพมหานคร วันนี้ก็ถือว่าออกมาต่างจังหวัดของเมืองไทยเนี่ยเดี๋ยวบาบูจะไปสอบถามเนี่ยชาวบ้านที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยเขตพื้นที่ที่บาบูไปว่าได้รับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนบ่ นี่ก็เป็นหนึ่งผลงานหนึ่งเหตุการณ์ที่บาบูได้บันทึกภาพไว้เนาะพี่น้องเนาะท่านใดที่มาและชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้บาบูนำแน่เด้อ กดกระดิ่งแจ้งเตือนสิ่งที่สำคัญสนับสนุนบาบูโดยการบอกกดข้ามโฆษณากันแล้วกันสำหรับคลิปวิดีโอนี้ของวันที่สามสิบนะฮะมีนาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้กันแล้วกันนะฮะทางผมทางทีมมาและชินชาวอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้บาโบกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะสิ่งที่สำคัญสนับสนุนบาโบโดยการบอกกดข้ามโฆษณากันแล้วกันสวัสดีครับสำบายดีทุกท่าน